สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะ ของมื้อวันที่ 13 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นงวดที่ผ่านมาเราให้วิ่งบน 8 นะคะกับเขาตัววิ่งของเราอยู่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อเขาตัววิ่งอยู่นะคะ พี่น้องมื้อนี้เราก็มีตัววิ่งมาฝากคือเก่าล่ะพี่น้องมีตัววิ่งมาฝากแล้วก็มีแนวทางความฝัน ซึ่ง คนนอนป่าฝันแม่นเล่าเน้นให้3ตัวเม็ดเดียวค่ะ พี่น้องเอาแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดนะคะ พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ <laughs> มาถามแนวทางไหมคะ
ครับผม
จ้า เอาวังหนึ่งหันกับเขาเนาะค่ะ เขาวิ่ง8เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยมาถามเบิ้งว่าฝันไปค่ะ
ก็ให้ ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็ฝันเมื่อคืนนี่นะครับผม
ค่ะ
ฝันมันขี่แจ้งอะมั้ง
ค่ะ
ครับ ฝนตกมาครับทั้งหมดครับผม
ตกนี่ค่ะสองมือแล้ว
โอ้ มันฝนมันเปลี่ยนฤดูไปเนาะ
คนตากเขาก็ติ หอบหนีฝนแหละ
โอ้เป็นแต่ที่โตนเนาะทั้งทีก็
ค่ะ
หอบแต่พื้นแต่พื้นเนาะ
ค่ะ <laughs>
เขากลายพันธุ์ไหมหนึ่งเขาไม่กับ เสียงที่เขาเดือนหาเดือนหกไปครับเนี่ย
บ่หอมเนาะค่ะเนาะบ่มีกลิ่นหอมข้าวใหม่เลย
บ่ครับหนึ่งเขาไม่กินเป็นโปเพขนาดยุคปีบ่ได้ใส่ ยาคุ้มอีหยังเลยครับ
อืมเป็นโพเพว่าติค่ะ
แบบ แค่ธรรมศาสตร์แม่นะครับ
อืม
มันหนึ่งมันบ่หอมคือสมัยแตะก่อนแต่แม่
แม่นอยู่ค่ะ โอ้ สมัยเป็นเด็กน้อยข้าวใหม่นี่หอมเนาะ
เป็นไงแท้หนึ่งของไม่ หอมไป8 บ้าน10 บ้านเนาะ
แม่นค่ะ หอมอีหลีเดะสมัยก่อน
ซุมื้อ ว่าแต่อายขึ้นน้อยเดียวเท่านั้นเนาะซุมื้อนี้โอ้มันเป็นไปทางเสียโดยเมืองมนุษย์นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นว่าเมืองเหนือน้ำท่วมเมืองหลวงหล่มยังว่า ใหญ่เมืองเกยฟังบ้านกระห่างโค่นถล่มเป็นผุย
ค่ะ
พายุหมุนจมลงเมืองเพื่อนโลกธาตุเกิดขึ้นแล้วในเมืองคนไหนแห่งมัน พอผู้มามอบให้ไปยังเจ้าจึงความเห็นโทษอันมหันต์เพิ่นว่า
ค่ะ
ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกมาปองเขาเสาออกดอก เขากลายพันธุ์เขามีล้านมีเราหนึ่งเขาบ่ห้อม นั่งในซื้อป่าพาคุ้ยส้นเขาเป็นหนึ่งกระยุฝากรู้เห็นไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่เกิดสงครามในประเทศเพื่อนบ้านต่างๆกันว่า ไม่ยังไงเลยรีบกินเนื้อโลกสมือโลกมันเนี้ยตายขึ้นหัวปวดท้องไปโรงพยาบาลมาท่านตายกลางทางก็มีเนาะ
ค่ะ
ครับผมอยากให้รีบกินดูนะ
อืม
หน้าปงเขาเสาออกดอกก็เห็นไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แม่นความเพิ่นเว้า
มันจะเหลือแต่คนแรงมันจะเหลือแต่คนมีบุญนะผมนั่งอยู่ซื่อก็แผ่นดินก็ยกฟ้าก็รู้เนาะ
ค่ะ
เกิดไปเรื่อยๆมึงเหตุการณ์ไปเรื่อยๆจริงหรือเท็จก็เฮากับมึงคัมภีร์โบราณเพิ่นเขียนไว้จังซั่นเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็ฝันนะครับผมมาฝันนะ
โอ
กันบอกไป้มันจะยาวนะครับผม
ค่ะ
มันครับผมคนที่ตายแบบมากมายกับแมงความเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับผม ฝันเมื่อคืนนะครับฝันว่าผู้ชาย ผู้ซึ่งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกมั้งครับ เพิ่นมาเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เพิ่นให้ เงินไปซื้อเอียงนะซื้อบ้านเก่าเอียงนี่นะครับ
ค่ะ
250 บาทแต่ว่าผมมีเงินให้เพิ่น231 บาทไหม
อืมเพิ่นให้มา250บาท
ครับผมแต่ว่าในมือมาเมืองมันใน231 บาทนะ
โอ้ค่ะ
231แล้วผมว่า
ค่ะ
ที่250นะหมอ
เอา250ไว้นำเนาะค่ะเนาะ
คือจะหันตัวก็เพราะว่าเพิ่นเอาเงินให้ไปซื้อบ้านเก่าให้
อืม
250เด้อเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นเอามาใส่มือให้เพิ่นนับเมืองมันมี2ใบ200 2ใบนะ
ค่ะ
เหรียญ10 3เหรียญกับเหรียญบาทเหรียญหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
ครับ มันก็มีแค่นั้นแหละ2 3 2 3 1เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม231ค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าให้ไปซื้อบ้านเก่าติคะ
แม่นครับผม มี8ว่าผมกันเลข8แล้วผมว่า2 3 283นี่แหละ2 281นี่แหละครับผม
เป็น281นะคะกันไว้
แม่ครับผม
อืม
เลข8กับเลข1มันตัวเดียวกันโอ้กับเลข3มันจะตัวเดียวกันมั้ง
ค่ะแม่นค่ะ
ก็กันไว้นะครับ
ค่ะ
ล่างก็มีล่างผมมักนะมันไม่ได้ฝันหรอกแล้วผมมัก3สุดนะ
ค่ะ
ผมมัก01 02
ค่ะ
กับ24นี่ครับผม14นี่แหละ3 4คู่นี่แหละ
อืมค่ะ อันนี้คือ
ครับผม
มักส่วนตัวเนาะล่าง
ครับผมล่างกับวิ่ง4ครับผม
ล่างวิ่ง4ค่ะ
บนอาจจะวิ่ง1ครับ
บนวิ่ง1ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งนี่แม่นอยู่ดีเนาะค่ะเนาะแม่นอยู่เบิ่งหนึ่งก็ได้
แจ็คไม่ <laughs> ยากแล้วครับแต่ว่ามันให้ผีมาบอกว่า8 4 8 4 1 8เนาะเลข7กับ1 1ตัวเดียวกันก็ซื้อ
ค่ะ
กันผู้มักรูดแปลกมันก็ น่าจะในนะครับผม
ค่ะ
ครับผมก็มีแค่นั้นละฝันครับ
เออค่ะค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าการนี้เน้น231นี่นะครับผม
231ค่ะ
ครับผมโฮมหน่อยตัวเดียวนะครับตัดเอา
ค่ะ
2131ไปนะครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาภรรยาเพิ่นว่าจังไดไปคะงวดนี้
ผมไม่ได้คุยกับเพื่อนครับผมเพราะว่าผมจะคุยเศร้าเลขออกคนนะ
โอ้ โอ้ได้ได้ได้ค่ะ
หามาฝันจังไหนอีกนะครับผม
อ่าค่ะค่ะ
ครับ
ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปคะบัดนี้คนนอนป่าฝันแม่นคะ
ยังครับผมฝันเศร้าวันที่ 5นี่นะผมไม่ฝันผมก็เลยไปสี่นะ
โอ้ อ๋อ โอ้ค่ะค่ะค่ะ
อันน่ะจะไปหาเมื่อนี่นะครับผม
ได้ค่ะ
หาฝันยังไงก็ยังโทรมาตอนเช้าหวยออกอะไรครับผม
ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับผมแอดมินคือกันครับผมเดินทางไปใช้กับปลอดภัยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญครับผมทุกๆครอบครัวคือกันครับผม
ค่ะคนนอนป่าฝันแม่นคือกัน
ให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาครับผม
ค่ะ
ความทุกข์อย่าได้ความไข่อย่ามีครับผมให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆครอบครัวครับผม
จ้า ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะคนนอนป่าฝันแม่นคือกันเด้อค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นวันนี้มี250นะคะ250 231ตัวกันก็คือ281นะคะพี่น้องคะแต่ว่าอย่าลืมว่า7กับ1กับตัวเดียวกันคือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บัดนี้ล่างค่ะพี่น้องล่างค่ะมี01 02 24แล้วก็14เนาะคนนอนป่าฝันแม่นเราวิ่งบน1วิ่งล่าง4เด้อค่ะพี่น้องเด้อบัดนี้นะคะแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นงวดที่ผ่านมานะคะเขาเลขวิ่งแล้วให้วิ่งบน8นะคะพี่น้องคะเขา8บนนะคะเขาวิ่ง8บนเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นทั้งเบอร์ทั้งมวลมันนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี